สิ่งรอบตัวเราครับต้นไม้ฝุ่นน้ำโรงเรียน
คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ
สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เช่น แหล่งน้ำ ป่าไม้ และสิ่งก่อสร้างค่ะ มันสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราค่ะ
เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน มันจะทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย
สำคัญกับเราอย่างไรนั้นเหรอคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมดีเราก็ชีวิตของเราก็จะดีค่ะ ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีชีวิตของเราก็จะไม่ดีค่ะ
คัดแยกขยะทิ้งขยะขยะไม่ลงถังทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็น
การทิ้งขยะลงในแม่น้ำทำให้แม่น้ำเสื่อมเสียค่ะ
มลพิษทางอากาศ ควันจากโรงงาน แต่ที่หนูเห็นได้ชัดก็คือเรื่องขยะค่ะ
สิ่งแวดล้อมนะคะก็เป็นปัจจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการดำรงชีวิต เรามองว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวโรงเรียนหรือว่าในโรงเรียนเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อนักเรียน และเป็นสิ่งที่มีผลต่อการเติบโตของนักเรียนด้วยกันทั้งนั้นค่ะ เราในฐานะหนึ่งของบุคลากรทางการศึกษา เราจึงเล็งเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมรอบตัวนักเรียน ด้วยการให้นักเรียนได้เริ่ม ได้เรียนรู้เข้าใจถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อม และตระหนักใส่ใจถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้ดีขึ้นค่ะ ด้วยการให้ผู้เรียนได้คัดแยกขยะ ด้วยการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้คุณภาพของน้ำผ่านกิจกรรมที่มีชื่อว่าคุณภาพชีวิตกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
เอาจากเมื่อกี้หรือเปล่าต้องพะวงเรื่องโน้ตค่ะแต่ว่าอยู่ที่การฝึกด้วยเนาะเพราะเป็นไม่ชำนาญซึ่งครูก็เป็นอีกแบบนึง นั่นคือเราฝึกสมาธิ พอเรามีสมาธิเนี่ยมันจะมาเองแล้วก็ชัดขึ้นเพราะว่าถ้าเราฝึกจนชำนาญไงลูก อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะทีนี้มาดูคุณครูนะหลับตา นะคะ แล้วก็นึกคิดดีทำดีคิดดีทำดี ใส่ไว้ที่หน้าผากค่ะ
กล่องใส่ข้าวอ่านได้รีไซเคิล กาแฟขยะแก้วกาแฟแก้วกระดาษนะ สะอาดถ้าเราจะเก็บไว้รีไซเคิลก็ไปทิ้งสีเหลืองแต่ถ้าหลอดเราดูดกาแฟแล้วเราทิ้งเลยหรือดูดน้ำหวานทิ้งที่สีอะไรขยะทั่วไปนะใครเสร็จก่อนยกมือนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีกรรมการเข้าไปเช็ค นับหนึ่ง สอง สามเริ่ม ใครเสร็จแล้วยกมือนะ ต่อเสร็จยกมือ อ่ะลูก
ไม่ใช่
เรียงดีๆลูกอ่ะในกลุ่มที่สองอ่ะแล้วก็มานั่งต่อท้ายนะลูกต่อท้าย แล้วขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่จะจับเวลาเนาะทีมที่หนึ่งแข่งขันเป็นรอบที่หนึ่งเนาะ หนึ่งสองสามเริ่ม ให้จับไปก่อนจับไปก่อนอ่ะไม่ต้องวิ่งต่อวิ่งเลยลูกวิ่งเลย วิ่งเลยอ่ะ
พวกเรานักสืบสายน้ำโรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 วันนี้พวกเราจะมาทดสอบคุณภาพน้ำคลองตงตำบลพะตง ไปดูกันเลยค่ะ
คนอาจสงสัยว่านักสืบสายน้ำอย่างเราเกี่ยวข้องอะไรกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ทุกคนคงรู้ดีว่าน้ำเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต น้ำเป็นส่วนที่สำคัญมากที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัว พวกเราเลยอยากรู้ว่าน้ำในแหล่งน้ำที่อยู่ในชุมชนของเรามีคุณภาพเป็นอย่างไร
เห็นเลขไหม
มาแล้วเก็บแบบไหนคะ เอาน้ำเอาขวดนี้ใส่ลงไปในกระบอกเลย ให้มันเข้าไปเองโดยที่เราไม่ต้องไปให้มันบุ๋งบุ๋งบุ๋งมันนั้นไม่ได้ เพราะว่าพอมันบุ๋งบุ๋งบุ๋งแสดงว่ามันมีออกซิเจนเข้านะคะ ตัวหมายเลข1กับหมายเลข2เนี่ยเป็นตัวที่ไป จับตะกอนของออกซิเจน หมายเลข2 3 4
การทดสอบคุณภาพน้ำคลองตง ชุมชนตำบลพะตงมีคุณภาพน้ำอยู่ในระดับ
จากการที่ได้มาตรวจวัดน้ำนะคะ เราก็จะได้รู้คุณภาพของน้ำว่าน้ำใสสะอาดแค่ไหนค่ะ เราจะได้รู้ว่าคลองที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเรามีคุณภาพดีแค่ไหนค่ะ แล้วก็เราก็สามารถนำน้ำแบบเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
เราอยู่ในเขตอุตสาหกรรม มักเข้าใจว่าที่น้ำเสียเพราะโรงงานอุตสาหกรรม วันนี้เราจึงมาไขข้อสงสัยนี้กับโรงงานแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้โรงเรียนเราค่ะ
แค่ตัว ครับเพราะฉะนั้นกระบวนการพวกนี้ครับ เราต้องใส่ใจแต่ว่าถ้าเป็นกระบวนการผลิตโรงผลิตอาหาร มีน้ำมีส่วนผสมอย่างเช่นโรงแป้งอย่างเงี้ย
เห็นจากชัด
ดีเธอนะเธอ เอาแค่ใส่นะ
ใส่เรียก
ถ้าเราไม่มั่นใจเราต้องเด็กมันได้นะ
จากการทดสอบวัดคุณภาพน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ใกล้เคียงโรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 คุณภาพน้ำทิ้งอยู่ในระดับดีโดยสังเกตจากการที่มีผักตบชวาและมีปลาอาศัยอยู่ในน้ำทิ้งค่ะ
คำตอบของคำถามนี้คงไม่มีถูกต้อง100%แต่สิ่งที่ถูกต้องเสมอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ล้วนมาจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้น
นี่พวกหนูรู้แล้วค่ะว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีสามารถส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพวกหนูได้ค่ะ
พวกหนูเป็นเพียงมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งในสังคมที่พยายามตระหนักและใส่ใจสิ่งแวดล้อม
มนุษย์ตัวเล็กๆสำคัญแบบพวกหนูนี่แหละค่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวดีหรือแย่ค่ะ